ทิศเป้มาแล้วครับ คุณผู้ชมครับเขาบอกว่า คนไทยนะครับไปอยู่ที่ไหนก็คิดถึงบ้านครับอย่างนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทย ไปไกลถึงเมืองนอกขนาดไหนนะครับกลับมายังมากินอาหารไทยเลยครับไปดูว่าเป็นเช่นไรนั้นเชิญชมเลยครับ หลังจากกลับมาถึงเมืองไทยทีมนักตบสาวไทยก็เข้ามาเยี่ยมช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณทันที ในช่วงเช้าเมื่อวานนี้ครับ หลังจากตื่นในเช้าเพื่อมาออกอากาศรายการเช้านี้ที่หมอชิตก็นึกว่าทีมนักตบสาวไทยจะขึ้นไปกินข้าวที่ทีมงานจัดไว้ให้ครับแต่แล้วก็เดินข้ามฝั่งมากินข้าวที่หน้าสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดแหมถือได้ว่าเป็นนักกีฬาที่ติดดินโดยแท้ ไม่ใช่พวกเขาไม่เคยกินนะครับแต่ด้วยความว่าไปอยู่เมืองนอกมาหลายเดือนก็เลยกินทุกอย่างครับสาวๆอยากทานที่สุดก็อาหารไทยนั่นแหละครับอย่างน้องนุสลาต้อมคำเธอบอกว่าอยากกินหมูผัดพริกแกงมากที่สุดก็เลยขอสั่งแต่สำหรับอนุมาสิทธิรักษ์เธอบอกว่าต้องข้าวผัดหมูอย่างเดียวส่วนวิลาวันอภิญญาพงศ์เธอบอกคำเดียวว่าอาหารฝรั่งไม่ต้องพูดถึงยิ่งเป็นสปาเกตตี้แล้วเห็นเส้นแล้วฝันถึงเลยครับก็เพราะเธอกินบ่อยนั่นเองสำหรับเธอแล้วต้องกะเพราหมูไข่ดาวเพื่อจะได้มีพละกำลังที่แข็งแรงแปลกที่สุดก็สาวอ่างทองปลื้มจิตถินขาวนี่แหละครับไม่ยอมสั่งอะไรสักอย่างเวลาว่างเลยขออยู่กับมือถือดีกว่า จะได้หุ่นสวยๆงานนี้ทิดเป้เลยขอเสิร์ฟแค่สามสาวก็เป็นพอที่สำคัญครับไม่เหมือนใครคนนี้ครับคุณเกียรติพงษ์รัชตาเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนบอกว่าถ้าจะให้มีเหลี่ยมมีเชิงก็ต้องผัดบวบใส่ไข่แล้วตบด้วยไข่เจียวข้าวเปล่า รับรองว่าไอเดียเต็มสูบและทิดเป้เพิ่งรู้จากปากท่านนายกสมาคมเดี๋ยวนี้เองว่าเจ้าภาพจัดอาหารไว้รสชาติไม่เหมือนบ้านเราก็เลยได้แค่อันดับหกแม้ถ้าห่อไปจากบ้านเรามีหวังแชมป์แน่ๆครับถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า อย่างนี้ก็มีด้วยครับ